ยันมา39แรงนะครับ 98,000 บาทนะครับใครมองหารถที่ประมาณไม่ข้ามแสนนะครับคันนี้มีดันหน้ามีผานหลังนะเครื่องดีเกียร์ดีนะครับยางอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่สภาพรวมๆก็ ถ้ามองเรื่องตามงบประมาณนะครับก็ซื้อได้ครับแต่ถ้ามองว่าสวยนะครับคันนี้ต้องข้ามนะมีคันสวยๆให้เลือกด้านหลังนะแต่ถ้ามองว่างบประมาณนะครับไม่อยากซื้อรถแพงนะครับอยากได้แค่ไปใช้งาน คันนี้ซื้อได้นะครับมีดันดินหน้ามีผานหลังนะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ฟัง ครับ นี่เสียงนิ่มๆเลยครับ ถ้ามองแค่ใช้ได้ครับคันนี้ใช้ได้ครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะครับวิ่งเดินหน้าถอยหลังไม่หอนนะครับ 98,000 บาทนะครับสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้ครับมีดันดินหน้ามีผานหลังนะ สภาพก็ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ094 706 4430นะ094 706 4430นะสนใจก็เข้ามาอุดหนุนได้นะครับ แทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยครับ